อีกด้านหนึ่งผู้นำไทยนายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินเดินทางไปร่วมเวทีประชุมใหญ่สหประชาชาตินะคะ นอกจากจะได้กล่าวสุนทรพจน์แล้วก็ได้พบกับผู้นำของหลายประเทศ และผู้นำภาคธุรกิจของสหรัฐ โดยต้องการที่จะดึงดูดและเชิญชวนให้นักลงทุนสหรัฐลงทุนในไทยมากขึ้นด้วยค่ะ ติดตามจากรายงานค่ะ
Our bilateral trade rebounded robustly regardless of the global pandemic. Last year, it exceeded $65 billion, with the U.S. reclaiming its position as Thailand's second largest trading partner for the first time in 15 years. This upcoming economic impetus to drive Thailand's value chain will present vast opportunity for the U.S. businesses. I encourage American companies to support Thailand's digitization efforts, particularly on the Internet of Things, cloud technology, data center, and artificial intelligence. I hope to see you all again in Thailand later this year. Thank you.
สุนทรพจน์ของนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีในงานเลี้ยงอาหารค่ำสภาธุรกิจสหรัฐอาเซียน
Your presence here reflects the immense interest and importance
และหอการค้าสหรัฐ ย้ำถึงความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศ
that American this year as we celebrate 190th anniversary of Thai-U.S.
ซึ่งครบรอบ 190 ปีความสัมพันธ์ ทางการทูตไทยสหรัฐ พร้อมเชิญชวนบริษัทใน
diplomatic relations.
สหรัฐ
The deep economic ties
มาลงทุนด้านเทคโนโลยีใน ไทย
that bind us through.
ตามที่ทางท่านนายกเศรษฐาเคยได้กล่าวไว้ในหลาย ๆ โอกาสว่าท่านอยากจะเป็นเซลส์แมนให้กับประเทศไทย ผมพร้อมที่จะทำหน้าที่นี้ และจะช่วยผลักดันให้กับภาคเศรษฐกิจ ให้สามารถออกไปในตลาดโลกได้
คำกล่าวของรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการต่างประเทศประมาณ1สัปดาห์ก่อนการประชุมที่ UN สะท้อนนโยบายการทูตเซลแมนของรัฐบาลเศรษฐาเพื่อนำไทยสู่สายตาโลก นอกจากการประชุมใหญ่แห่งสหประชาชาตินายกรัฐมนตรีเตรียมพบผู้นำหลายชาติและภาคธุรกิจเพื่อสร้างความร่วมมือทางเศรษฐกิจรวมถึงพยายามจูงใจให้เข้ามาลงทุนในไทยโดยเฉพาะบริษัทยักษ์ใหญ่ด้านเทคโนโลยี
The United Nations after recently.
สำนักข่าวบลูมเบิร์กสัมภาษณ์นายกรัฐมนตรีที่นิวยอร์กพาดหัวข่าวผู้นำคนใหม่ของไทยเล็งจับมือเวียดนามและเชิญชวนบริษัทเทสลาของอีลอน มัสก์เข้ามาลงทุนตั้งเป้าให้เศรษฐกิจไทยเติบโต 5% ภายในวาระดำรงตำแหน่ง พร้อมเปิดกว้างทางเศรษฐกิจท่ามกลางการแข่งขันของสหรัฐกับจีนและเปิดเผยว่าจะขอคำปรึกษาจากอดีตนายกทักษิณชินวัตรเมื่อเขาถูกปล่อยตัวจากการรับโทษจำคุก ประเด็นดังกล่าวถูกขยายต่อโดย The Straits Times รายงานย้ำคำให้สัมภาษณ์ของนายเศรษฐาว่าอดีตนายกรัฐมนตรีจะมีบทบาทหลังพ้นโทษนายกรัฐมนตรีคนใหม่กำลังพยายามฟื้นฟูเศรษฐกิจที่เติบโตล้าหลังประเทศเพื่อนบ้านในช่วงเกือบทศวรรษที่อยู่ภายใต้การปกครองของทหารความคิดเห็นของเขายังเป็นสัญญาณบ่งชี้ว่านายทักษิณยังคงมีบทบาทในการเมืองของประเทศต่อไปอย่างไร ช่วงหนึ่งวันที่ผ่านมานอกจากการร่วมประชุมระดับผู้นำว่าด้วยการดำเนินการสภาพภูมิอากาศ นายเศรษฐาได้เข้าพบผู้นำประเทศต่างๆเพื่อหารือแบบทวิภาคี
We must mobilize our financial resources. The international community.
เช่นฟ้ามิงจิง นายกรัฐมนตรีเวียดนาม ขยายความร่วมมือด้านเศรษฐกิจ และเปิดเส้นทางบินเพิ่มเติมสู่เมืองรอง พบยุนซอกยอน ประธานาธิบดีเกาหลีใต้ เจรจาจัดทำความตกลงหุ้นส่วนทางเศรษฐกิจ แนวทางการส่งเสริมเทคโนโลยีและซอฟต์พาวเวอร์ หารือกับประธานสหพันธ์ฟุตบอลนานาชาติหรือฟีฟ่าขยายความร่วมมือด้านกีฬา ซึ่งไทยจะเป็นประเทศแรกของอาเซียนที่จัดประชุมสามัญของฟีฟ่าสมัยที่ 74 ในปีหน้า นายกรัฐมนตรีไทยมีกำหนดการกล่าวต่อที่ประชุมใหญ่สหประชาชาติในวันพรุ่งนี้ คำแถลงของนายเศรษฐาเป็นที่สนใจว่าจะสื่อสารเรื่องอะไรถึงนานาชาติ ในฐานะผู้นำไทยที่ปฏิบัติภารกิจต่างประเทศครั้งแรกหลังได้รับตำแหน่ง